สวัสดีค่ะ ช่องแม่ฝนกับน้องซีน่าคนไกลบ้านไทยเยอรมันมาแล้วค่ะ หายไปหกเจ็ดวันเนาะ ไม่ค่อยสบายค่ะทุกคนความดันต่ำ แต่วันนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ พอได้ออกมาข้างนอกก็อากาศดีขึ้น อาการดีขึ้นค่ะ นี่วันนี้ก็เลยพาซีน่ามาขี่จักรยาน ปั่นจักรยาน ปั่นกอ่าเบรกลูก ปั่นจักรยาน ด้านรอบๆสวนที่เราเช่าค่ะ สวัสดีค่ะยังลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะใครล่ะลูก
บ๊ายบายนะนะ
เหนื่อยแล้วลูก สนุกไหมคะ
สนุกมากค่ะ
ฝนก็จะพาลูกมาสวนทุกวันค่ะ ถ้าวันไหนเขาไม่ได้ไปโรงเรียนอนุบาล ก็ฤดูใบไม้ผลิมาแล้วค่ะทุกคน ก็อากาศดี เราก็เลยมาปั่นจักรยานนี่ อันนี้จักรยานฝน นี่ เราปั่นมาจากสวนแล้วเราก็ลงไปทางนู้นค่ะ แล้วก็เมื่อกี้คือขากลับมาเนาะ
Mama, hier von
อ่า เดี๋ยวฝนให้ดูบริเวณรอบๆนะคะ นี่ ฝนอาศัยอยู่โซนแบบกึ่งบ้านนอกนะคะ แต่ไม่บ้านนอกสักทีเดียว ก็มีรถเมล์มีอะไรนะ อันนี้ด้านข้างของสวนนะ ตรงนู้นเห็นขาวๆนู่นไกลๆคือฟาร์มค่ะ ฟาร์มเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะ นะคะ อันนี้ที่เขาปลูกผักรับ ให้ ให้สัตว์กิน แล้วก็มีเขาก็เดิน
Mama, jetzt weiterfahren,
เดินเล่นบ้าง ออกกำลังกาย โอเค เดี๋ยวเราจะไป สนามเด็กเล่นกัน แล้วค่อยกลับไปสวนเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวดูกันต่อเนาะ ค่ะถึงแล้วค่ะ สนามเด็กเล่นที่ใกล้ๆโรงเรียนเออใกล้ๆอ่าขออภัยค่ะ หลงใกล้ๆสวนเราเนาะ นี่เราก็จะจอดจักรยานไว้ตรงนี้นะคะ แต่ฝนบอกซีน่าว่าไม่ให้ไปใกล้เด็กคนอื่นหรือคนอื่นเนาะเพราะกลัวโคโรนา แต่ช่วงนี้ก็ไม่มี ใครมาเล่นมาก
Hey.
เดี๋ยวนะ ขอเอาอุปกรณ์ก่อน
Mal kurz.
จะจอดไว้ตรงนี้ ไปลูก
Hoffentlich klaut.
เอ้า ไม่ถอดหมวกกันน็อกออกเหรอลูก
Ja.
หาว่าถอดให้ไหมอะ
Ma, ich denke, es ist so warm, ich muss mal meine Jacke ausziehen.
อืม เอาหมวกกันน็อกไว้ที่นี่
Ah.
โอ้
Warte mal.
ดึงกางเกงขึ้นหน่อยลูก
Ich stehe hier gleich unten.
โอเค เฮ้ย ก็มีอยู่ เด็กสอง คน
Mal bitte neben ihm.
อืม
Danke.
ป่ะมานั่งรอตรงนู้นนะ
Ja, Mama.
ฮัลโหล แล้วมาวัดเธอใหญ่อะ น่าจะเป็นแมลงมุม พอดีโรงเรียนอนุบาลซีน่าหยุดตั้งแต่เมื่อวาน แล้วก็วันนี้สองวัน ครูให้ซีน่าอยู่บ้านให้เด็กทุกคนอยู่บ้าน พอดีจะมีเจ้าหน้าที่มาฉีดวัคซีนโควิดให้คุณครูค่ะ พรุ่งนี้โรงเรียนก็เปิดวันศุกร์เราจะให้ไปหรือไม่ไปรอดูอีกที ไปสูงๆเลยลูก ฮะ ขึ้นไปเรื่อยๆลูก ได้ไหม จ๊ะ โอ้คิดการ์ดดี ทะเลาะกันปีนป่ายไปทางนู้นนะ ไม่ขึ้นแล้วเหรอลูก ไม่ขึ้นแล้วเหรอคะ ไหนมาไต่แมลงมุมสิ น่าจะไต่แมลงมุมให้ดู ลื่นนะ ไต่ไปฝั่งนู้นแล้ว ขึ้นยาก ขึ้นข้างบนเหรอ <laughs> เอาใส่เลย
Runterkommen. Ah. Äh. Äh. Hopp. Hopp. Ah. Ich soll jetzt wieder.
Ja, okay.
Eins, zwei, drei, hopp. Eins, zwei, drei, vier.
จะมาทำความสะอาดเนี่ยค่ะ ความสะอาดทำความสะอาดบ้านกระต่ายคอกกระต่ายเนาะ ที่เรามีอุปกรณ์ แบบนี้เพราะว่า ไม่ใช่กระต่ายเป็นโคโรนานะคะ เป็นโควิดนะ เหม็นฉี่กระต่ายค่ะทุกคน ขี้มันไม่ค่อยเหม็นค่ะ แต่ว่าฉี่มันเหม็นมาก เหม็นฉุนแบบ รับพอได้เลยค่ะ เราจะเอาฟางเนี่ยซีน่าได้ทำไปแล้วล่วงหน้านะคะซีน่าทำคนเดียว
Wie geht's dir?
<laughs>
Mama?
โอ้ มันจะมาช่วยเหรอมั้ง นี่ซีน่าทำไปแล้วค่ะ คนเดียว ทำไปก่อนหน้านี้
Pass auf! Geh hoch!
ได้เยอะเลย
Geh hoch! Sag mal hallo!
<laughs> ตั้งมาฮัลโหล เอาอย่าไปถูกขาตั้งกล้องกันสิโคสุ มันคิดว่าของเล่น นี่เดี๋ยวมาใส่ถุงมือก่อนนะ ผมจะเอาใส่ถุงขยะนะคะ ไว้ เอาไว้ ไว้ให้เขาแห้งเอ่อไว้ไว้ใส่ผักค่ะ ไว้โรย ไว้
Hallo!
ไว้ไว้อ่าโรยหน้าผักผมอ่ะเขาเรียกอะไร
Mama! Hier ist der zweite Gast hier.
อ๋อ มาแล้วเมื่อกี้มันนอนอยู่ใน ในไอ้เนี่ยของเล่น อันยาวๆเขียวๆ จะมาช่วยเราไหมเนี่ย
Nein, ich denke auch.
โอ้จีน่าทำคนเดียวได้ครึ่งถุงใหญ่เลยค่ะทุกคนนี่ เก่งว่ะ
Ja.
โอ้เอาออกลูกเลย
Mama, bist du weg? Umi, komm. Geh weg. Umi, geh weg.
เดี๋ยวมันจะเอาข้าวมันหิว เราต้องไปเปิดหน้าต่างค่ะ
Mumi, nein. Mama. <laughs>
<laughs>
Oh, Mama.
เดี๋ยวนะ ขยับมามุมนี้
Ich hoffe mal erstmal an. Weg.
ทีนี้ไปฝั่งนู้นลูก โอ้ขนาดปิดผ้าปิดจมูกยังกลิ่น
Ich hab keins. Ich jetzt noch mehr, Mama. Hm. Jetzt kommt
ทำไมเครื่องอาหารตัวตรงนี้มันเนี่ย อันจีน่าเอาถ้วยอาหารไปเรียนข้างนอกก่อน
Warte mal.
แต่ไม่ต้องมาเยอะอันนี้ทำหกหมดเลย
Ich kann nicht.
ไปไว้ตรงใกล้ๆน้ำอ่ะ
Ich kann nicht.
นี่แล้วมาออกก่อน โอ๊ยอะไร
Mami, hi. Mami.
เอาอาหารไว้ข้างนอกมีแครอทด้วย
Mami. Ja. Was ist?
โอเคโมเม
Äh, die beiden bei mir.
อาบน้ำน้ำ
Ich kann hier nicht arbeiten.
<laughs>
Ich werde mir den Platz. Warte mal. Mama,
จ๋า
kannst du mal bitte deine Haare hier wegmachen? Stört. Was ist das ist?
เดี๋ยวเปิดหน้าต่างให้ระบาย ระบายกลิ่นฉี่ออกก่อน เปิดนิดเดียวพอ เปิดเยอะเดี๋ยวมัน
Na, guck mal.
โอ้ซีน่าทำเต็มเลย เดี๋ยวมาเปลี่ยนถุงให้ นะ
Ich kann nicht mehr.
ทำนิดนะ อ่ะ มาเอาเอา
Fussel, das ist auch nichts zum Knabbern.
โอ้ซีน่าเก่งเลยคนเดียวหนึ่งถุงใหญ่เลย
Ah.
เก่งมากลูก
Ah.
มา
Mama. Oh.
เอาอันนั้นก็ได้นะที่หนีบอยู่มันจะใหญ่กว่าถ้าด้ามมันสั้น
Nee, nee, Mama.
มามามาจะคาดออกมาให้เอาอันนี้ก็อึ๊บ
Ah. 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 Mama. Kannst du mir... Oh. Was, was ist? Mhm.
ยาวยังไปกดสต็อป
Die Tür zu.
อืม
Zu, bitte.
โอ้ขาดละเธอ นี่สะอาดแล้วค่ะ แค่นี้พอ
Danke, Papa, Tür bitte wieder zu. Das kannst du so.
Geh mal weg da.
ประมาณนี้ เอาฟางเก่าออกแล้วค่ะทุกคน สะอาด
Tür zu.
ประมาณนี้ แล้วเสร็จแล้วจะเอาขี้เลื่อยใส่ ดังเกอร์
Tür bitte wieder zu.
ฝนจะเอาขี้เลื่อยใส่ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาขี้เลื่อยเนี่ย ในถุงนี้นะคะ จะเอาใส่เต็มพื้นเนี่ยเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันยังหนาวอยู่เนาะ ฤดูใบไม้ผลิก็จริงแต่ยังหนาวอยู่ประมาณห้าองศาเจ็ดองศาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องเอาใส่ให้กระต่าย เขาจะได้นอนอุ่นๆหน่อย อืม มา โอ้โอ้ถูกหัวเลย
Warte mal, das ist so besser. Genau. Handschuhe an.
อืม ฝนเหมือนฝนจะตกเลย โอ้ออกยาก เดี๋ยวซีน่าเอาส้นออกก่อน <laughs> อยากรู้อยากเห็น
Was ist, was ist dieser?
อยากรู้อยากเห็นเหรอ เอา
<laughs>
เดี๋ยวจะทำ ที่นอนให้ใหม่ให้สะอาดสะอาด
Was
นะ
ist?
<laughs> เริ่ม เริ่มอยากมีส่วนร่วมแล้วเนี่ย นะ น่าขยับมาทางนี้เถอะ
Ich habe nochmal hier ein bisschen aufgeschnitten.
นี่เออ ง่ายเลย ผมดื้อนะ
Ich muss jetzt nochmal los. Wie lange seid ihr hier wohnen?
Keine Ahnung.
Ja, dann komme ich nochmal wieder.
Rufen, rufen mich an da. Ja?
Ja, wenn ihr nach Hause geht, ruft mal an, oder?
Oh, okay. Hallo, bitte, bitte. Bist du lange, noch lange Arbeit?
Keine Ahnung.
โอเค ไหนพูดเลย ไม่ทำ จะปีนถัง โอ้วันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ กับการทำความสะอาดคอกกระต่ายบ้านกระต่ายฝนกับซีน่าเนาะ อันนี้ห้องน้ำเขาค่ะ เนี่ยเขาลองบ้านใหม่แล้วขี้แล้ว <laughs> อันนี้กระบะเขาจะขี้ตรงนี้
Oder auch nicht.
เนี่ยค่ะ อันนี้ห้องนอนเขา <laughs> ห้องนอน บ้านน้อย เนี่ย ประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็นี่อาหาร
อันนี้เป็นอาหาร อาหารที่ต้องให้ไว้ทุกวันนะคะ วันละสองถ้วย มีแครอทก็ให้แครอทด้วย ผักใบเขียวด้วยอะไรเงี้ย
นี่ ก็
อันนี้ก็เป็นกล่องอาหารค่ะ กล่องอาหารแห้ง นี่เราจะซื้อให้ยี่สิบห้ากิโลนะคะ คือเต็ม กล่องนี้เลย นะ แต่อันนี้ก็ยุบไปเยอะแหละ ยี่สิบห้ากิโลเต็มกล่องก็จะได้ประมาณเดือนกว่าถึงสองเดือนเนาะ นี่ก็จะประมาณนี้เลย เสร็จแล้วค่ะ นี่สะอาดแล้วไม่เหม็นแล้วเนาะ ไหนเราพูดสมมติเลย <laughs> อะไรติดหัว นู่นสองตัวแสบก็นอนรับอากาศตรงนู้น
น่ารักมากเลย
น่ารักมากเลย โอเค บรรยากาศก็ครึ้มแล้วค่ะ ฝนจะตกแล้ว ต้องรีบแล้วเนี่ย เก็บของกลับบ้านแล้ว ค่ะ
Und ich bin schneller mit dem Fahrrad.
อย่า วันนี้ฝนก็ได้ไปขี่จักรยานกับซีน่ามา นั่นแหละ เนี่ยค่ะ เศษฟางที่เอาออกจากคอกกระต่าย ได้สี่ถุงครึ่ง โอเค เรามาลาป้าป้านานากันเนาะ
Ja, ich muss mich erstmal.
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝนกับซีน่าก็ ขอตัวลาไปก่อนเนาะ วันนี้ก็มานั่นแหละค่ะ อัปเดต การทำความสะอาดคอกกระต่าย เอาขี้เลื่อยใส่ให้เขา นี่ฝนก็กำลังจะตกค่ะทุกคน กำลังลมลมมืดตื้อๆมาแล้ว แต่ต้องรีบเก็บของกลับบ้านแล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อ้าวซีน่าอะไรเนี่ย
Was? Es wurde.
<laughs> โมเดลซีน่าบอก <laughs> ขี้เลื่อยติดหัว วันนี้เราทำงานกันมอมแมมเลยเนาะ
<laughs>
ค่ะ ไปแล้วค่ะ ไป จริงๆแล้วค่ะ
Gib mir
อ้าว
wieder.
อ๋อเป็นกิฟต์เหรอ
Danke.
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าฝนหายไปหลายๆวันก็อย่าเพิ่งลืมฝนกับลูกนะคะ ฝนก็จะมา ถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆแหละค่ะ แต่ถ้าหายไปหลายวันอย่าตกใจแล้วอย่าลืมกันนะคะ ยังไงฝนก็มาค่ะ มาช้ามาเร็วฝนก็มาอัดคลิปให้ทุกคนดูนะคะ โอเค ไปแล้วค่ะ จะรีบเก็บของกลับบ้านแล้ว ฝนจะตกแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ส่งจุบ เอาให้ตัวนั้นกิน เอาหกมาหก
Gut gemacht.
ขอบคุณค่ะ Danke schön ขอบคุณค่ะจีน่าอ่ะโมเมนต์หก อย่าเว้ย gut gemacht <laughs> น่ารักเนาะ
Gut gemacht.
ให้มันยืนนานๆ ไหนดู ขอดูหน้ากระต่ายตัวนี้หน่อย ตัวสีชมพูเนี่ย ขอดูหน่อย ไหนทำจมูกสิ จมูกเหมือนกระต่าย <laughs> อะโหก ไปแล้วอิ่มแล้ว